เอ้ยไปจี้มันมายืนยิงมาตรงนี้ ไปยืนจี้มัน เออ โอ้ยฉันเหนื่อย เฮ้ยทุกคนหยุด
อะไรวะเนี่ย
ไม่หยุดพวกมึงเป็นหมันกันหมดแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเนี่ย
นี่กูโจร
โจร
น้อง
โจรเว้ย
อ๋อแต่โจรเหรอครับ
เออ
พี่ไปโจรหน้าหมู่บ้านดีกว่ามันจะมีแม่น้ำอยู่ถ้าโจรตรงนี้เดี๋ยวขาแข้งมันหักพี่ชายไปโจรหน้าโจรน้ำโจรท่าใช่ไหมเนี่ย
ตรงโน้นเลยนน
โอ้ยฉันรู้สึกตลกมากเลยครับ มึงจะบ้าเหรอกูไม่ได้โจรน้ำโจรท่าอย่างนั้นกูหมายถึงว่ากูเนี่ยเป็นโจรจี้ปล้นเอาทรัพย์สินเงินทอง
เอา
ของมีค่าอะไรมาให้หมดนะของมีค่ามีไหม
ผมไม่มีติดตัวมาหรอกครับ
ไม่มีมึงตายนะ มีบ้างให้กูค้นตัวก่อนครับ
ไม่มีหรอกพี่
โอเคทั้งนั้น
ช่วยกันก่อนไหม
มานี่
แหละ
พี่
เฮ้ยไปจี้คนนั้นไว้มึงมานี่ให้
เรียกผมเหรอ
ไอ้ มึงสนุกอยู่คนเดียวอะเนาะ
เฮ้ยพี่
เอ้ยมานี่
พี่ ไอตัวนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
อ๋ออันนี้ใช้ชาร์จแบตเอา
เอา
กางแขนออกจะค้นตัว
ไอผมกล้าแข่งเหรอ
อะไรก็ได้
เออ
ได้ครับ
อยู่เฉยๆ เฉยๆนะเว้ยเฉยๆนะเว้ยนะเว้ยนะเว้ย มีไหมเนี่ยขอมองก็ อะไรอ่ะ
โรตีสายใหม่พี่
อ๋อ
เอาแม่เดี๋ยวม้วนในอันหนึ่ง
ไม่เอาไม่กิน นี่ ไอ้นี่ไม่มีแต่มึงมีกูเห็นแล้ว
อะไร
มึงอะไอ้ชุดขาวเอานาฬิกามาเลย
เอ้ยแล้วพี่เอาผมไปไหมอ่ะ
เอานาฬิกาไงทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เจ้าเหรอ
เออไปที่มัน เออกูเอานาฬิกา
สมชาย ให้ไปก่อนเถอะ
ไอ้จี้
ดีกว่ามันจะเอาชีวิตพวกเรา
เออไม่งั้นมึงตาย เร็วๆเข้า อย่าให้กูปวดหัวมากไปกว่านี้เลย เร็วๆถอดมา
พี่เจ้าเหรอ
เออ
ผมให้ก็ได้
อืม เอามาเลย
เฮ้ยผมไม่ได้ยืนให้หรอก
อะไร
แล้วปืนพี่ลั่นโป้งป้างขึ้นมาทำไงเหรอ
ไม่ลั่นหรอกมันไม่มีลูก เร็วกลัวมาขู่เฉย
ท้องแข็ง
ของแข็งมากอะ
ครับ
ขอเตะทีได้ไหม เร็ววาง
เอาเนี่ยเอาเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะ พี่มาหยิบเอาแล้วกัน
แหมกูรู้ทันมึงเลยอย่างเงี้ย พอกูก้มเก็บปุ๊บมึงก็เตะหน้ากูเลยแว่นหลุดทีนี้ไม่หล่อแล้ว
ไม่ เนี่ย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 เรามันชอบรู้ดีกว่าลิเกอ่ะ
ไม่รู้ดีได้ไงแล้วกูเล่นมาจนมีแฟนคลับทำไฟให้กูแล้วเนี่ย
นี่แฟนคลับทำให้มึงเหรอเนี่ย
เออแฟนคลับเนี่ยทำไฟลูกเต๋าให้กู
อ๋อ พี่เจ้า เนี่ยเขาไม่มีการเตะแล้ว
เออเออเดี๋ยว
อะไร
ช่วยเคลียร์ลูกน้องไปสักคนสองคนได้ดิ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก มานี่ มานี่มึงอ่ะมึงนี่แสบจริงๆกูเตะแม่งเลยอ้าวหยิบนาฬิกาแล้วเอาไม้กูเอาไม้กู เฮ้ยเดี๋ยวมาเตะมึงถอยไป ไปจับคนนู้นไว้ ไปจับคนนู้นไว้จับคนนู้นไว้
เนี่ย
มึงอ่ะมึงอ่ะคนนู้นอ่ะโอ้โหกูปวดหัว หายเลิกเป็นโจรแม่มแล้วเนี่ยกูเนี่ย
แล้วมึงจะเอามาทำไมเยอะแยะเรา
เฮ้ยไม่ได้หรอกเว้ยกูเป็นคนใจดีเลี้ยงรักเด็ก
ว่า หยิบเลย
ไม่เตะกูแน่นะ
ไม่มีการเตะนี่
ไม่เตะก็ไม่เตะเอาละ
เออเออ
จับเลยปะเอ๊ะ มึงจะเตะกูอ่ะ เมื่อกี้ตั้งท่าจะเตะกูเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีผมจะเข้ามาดูไงพี่ชายจะดูเอาจริงหรือเปล่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออไม่จับไม่เตะก็ไม่เตะเอ๊ะ
เฮ้ย
เห็นเลยเนี่ยก้าวขามาจะเตะเลย
ไม่มี
โคตรเลยอย่างงี้
พี่ก็หยิบสิครับผมจะเข้ามาดูเฉยๆแน่ใจครับ
แน่ใจนะเว้ย เออถ้างั้น โอเครู้เรื่อง เออไป
ไปจับตัวมาเร็ว
นำตัวมานี้
ไปเลยเฮ้ยจับตัวมาไหมนี่
ไป
พี่นัท
อะไร
พี่นัทเข้าพี่นัทอย่าเข้ามาเลยถ้าพี่นัทเข้าตัวประกันตาย
ทำไม
เออไอ้นี่ดีด้วยเอาตัวเองไปประกัน
ไอ้คุณโจรมานี่
ไปจับมันมา
ความรู้สึกเออ
จับมาเนี่ย
อย่าปล่อยนะปล่อยมึงโดนกูแน่เลยนะ เฮ้ย
มานี่
เฮ้ยโดนแล้ว มึงหักหลังกูไอ้พวกเวรไม่น่าเลี้ยงให้เสียเขาสุข
มานั่งนี้นี่
โอ้ ไม่น่าเลี้ยงให้เสียนมผงเลย เออพี่ผมขอโทษ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ขอโทษขอโทษเอานาฬิกาไป
จะถามหน่อยมึงชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ผมเหรอเฮ้ยไม่รู้จักผมเหรอ
อ้าวรู้จักจะถามทำไมล่ะ
กูนี่โจรใหญ่
ตอบมาสิพูดมา
กูโจรใหญ่ในป่าแห่งนี้นะเว้ย
มีชื่ออะไร
มหาโจรผง
ชื่อมันน่ากลัวมากเลยแล้วคิดไงถึงเป็นโจรนะ
ก็ไม่รู้มันดี
เฮ้ย
เลิกดีกว่า
มึงพูดดีๆมึงจะพูดตะกุกตะกะทำไมเล่า
ไม่รู้อ่ะ
ผม
เอ้ยเอ้ยโดนกันละกันด้วยฮะ
หน้ามึงนี่มีความสุขมากเลยนะ
ตอบได้พอฟินอยู่ นี่ กูกูขอโทษด้วยนะที่มาที่มาปล้นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร คนเราอ่ะมันมีการทำผิดทำพลาดได้ ถ้าเป็นโจรกลับใจอ่ะมันก็ดีกับตัวเจ้า
ไม่อยากจะ
ในฐานะที่เองทำให้น้องชายทั้งสองคนฉันนี่ต้องขวัญหนีดีฝ่อ เองต้องรับผิดชอบดูแลพวกเราสามคน
ไป จะบ้าเหรอแค่นี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วที่ปล้นเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นโจรหรอกจะหาเรื่องให้พวกนี้เป็นเด็กกำพร้า
แล้วทำไมไม่ไปหางานการทำที่มัน
ก็ทำไม่เป็นไม่มีความรู้
เอาทำไมทำไม่เป็นนะฮะ
งาน
เออ
ชีวิตคนเราเนี่ยนะไม่มีความศึกษาเนี่ยไม่มีการศึกษาก็
เออ
ต้องเอาแรงงาน
ถูก
เขาแลกเงิน
ทำอะไรอ่ะ
ทำงานหนักๆนะแบกอิฐแบกปูนแบกข้าวสารอะไรพวกนั้นทำเป็นหรือเปล่า
ทำได้ไหม
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ทำหรอกกลัวเหนื่อย อยากทำงานเบาๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
พวกแบกสำลีอะไรเงี้ย
ใครก็จะจ้างมึงเนี่ยผม
มันจะมีหรือเปล่า
มันไม่มีหรอกแต่ว่า
เฮ้ย เอางี้
เลิกดีกว่า
ฉันคิดว่า
เลิกเป็นโจรซะ
เราทั้งหมดทั้งสี่คนมาเป็นเพื่อนกัน
เออ
นะ ฉันไปไหนเล่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีน้องสมชาย ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นพี่น้องกันทั้งหมด
เราทั้งสี่คนไม่มีงานการทำ
เออถ้าอยู่ในป่าเนี่ยก็ได้แต่เป็นโจรอย่างเดียวละหาผลไม้รากไม้กินไปวัน
แต่ก็เข้า
ฉัน
ก็ไม่ได้
เมืองหลวงสิ
ไม่รู้เส้นทาง
ในเมืองนะมีแต่ว่าเดี๋ยวกูพาเข้าไปเองขอบใจพวกเองมากที่ไม่ทำร้ายข้าเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปไว้ที่บ้านก่อนแล้วเราเดินทางไปหางานทำมากันในเมือง
เออไม่เป็นไร นั้นนำหน้าพวกเราไป
ไปไปไปพวกเราไปกันหมดเลย
ข้างหน้า
ไปสมชายน้องพี่
โอ้โห
ชมการแสดงกันต่อครับ